ดี EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เริ่มต้นกันนะคะ อันดับที่ 13 กับขอบคุณของแว่นใหญ่แล้วเปิดมาด้วยท้องฟ้า เพราะวันนี้ขมุกขมัวเหลือเกิน
<chuckles>
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่อากาศสบาย
อากาศเย็นอืม
คือถ้าพูดถึงว่าความอากาศอะอากาศสบาย แต่เรายังไม่สามารถเปิดหน้ากากและเดินหายใจได้แบบอ๋อสูดลมหายใจเต็มปอด
ใช่ครับ อาใช่
ปอดจะแหกเอาค่ะ
ครับถูก
ถ้าเปิดปุ๊บเปิดหายใจเต็มปอดแหกเลยทีเดียวนะคะ เพราะเมื่อวานนี้
ใช่
คุณก่วงได้ไปวิ่งค่ะ
ไปวิ่งอุตส่าห์ไปวิ่งสวนเบญ
อยากจะตีให้ตาย
อยากจะแบบว่าโอ้โฮอากาศเย็น
สารแหน่ต้องใช้คำนี้ ต้องใช้ว่าสารแหน่ไปวิ่งทำไม
ๆทั้งๆที่เช็กแล้วนะว่าอากาศมันไม่ค่อยดีอะ
เนี่ยรู้ทั้งรู้ว่าอากาศไม่ดี
อืม อืม
เขาก็เตือนว่าเมื่อวานน่ะไม่ให้ทำกิจกรรมข้างนอก
ใช่ๆ
ก็ยังจะแจ๋นไปวิ่ง
เราก็พยายามวิ่งตรงกลางๆใช่ๆๆ
และไม่ใส่หน้ากากด้วยนะ คิดว่าวิ่งตรงกลางแล้วรอด
อืม
แต่อย่าลืมว่า เวลาฝุ่น PM 2.5 มันลงอ่ะ มันไม่ได้เลือกลงตรง
อืม
เฉพาะตรงไหนนะ
ใช่มันลงต่ำลงทุกที่อะอืมใช่ครับ
ถูกปะล่ะ วิ่งไปน้ำมูกไหลเลยจ้ะแม่
วิ่งไปวิ่งๆอยู่น้ำมูกไหลอะ
เป็นไงล่ะ ก็แปลว่ามันมีผลกับทางเดินหายใจนะคะ
<chuckles> ใช่ๆ
คุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังเรื่องนี้จริงๆบางคนอาจจะบอกว่า พวกพี่นี่ขบวนมันคนแก่เลย
อืม
น้องต้องอยู่ให้ถึงแก่ก่อน
ครับ
แล้วเราจะภูมิใจ
พี่บ่นอย่างเงี้ยเลยอยู่มาได้ถึงป่านเนี้ยน้องเอ๊ย
ใช่ เพราะว่าถ้าพี่ตายไปก่อนน้องจะไม่ได้ยินอะไรเลยนะเพราะว่าพี่ถูกเขาเก็บไปแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้กันวะเนี่ย
ครับ
คือเราต้องภูมิใจในรอยย่นบนหน้าเรา
ครับ
เราต้องภูมิใจกับตัวเลขที่เพิ่มขึ้น ถูกป่ะ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นเกียรติใช่ไหมคะที่ได้รับนะคะ
ถูก
นะคะ แต่คุณผู้ฟังต้องรักษาสุขภาพจริงๆ ไม่ใช่ว่า รู้แหละว่าอยากออกกำลังกาย แต่ต้องหาวิธีอื่น
ใช่
เปลี่ยนวิธีไปเล่นที่บ้านก็ได้ เปิดไอ้พวกอะไร20นาที30 นาทีทำไปก่อน
อืม อาใช่ๆ
ทำอย่างนั้นไปก่อนเอาจริงๆไม่อย่างนั้นอ่ะ
อืม
ไปอย่างนั้นอ่ะ เหมือนจะได้วิ่งกล้ามเนื้อได้ขยับนะ
อืมแต่ปอดนี่คือ
ปอดแหกนะ
คลักเลย <chuckles>
โอ้โหยิ่งกว่าวิ่งหนีผีอีก
อืมครับ
อันนี้คุณผู้ฟังจะเดือดร้อนทางเราก็เป็นห่วงจริงๆนะคะ เพราะว่าเราก็อยากจะให้คุณได้มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบแข็งแรงยาวๆ ตัดใจช่วงนี้ไปก่อนใช้วิธีคุมอาหารแทนได้ไหม คุมอาหารแทน
ได้ครับ
มันก็พอช่วยได้ไหม
อืม
คุมอาหารแล้วก็ยืดยืดเหยียดเหยียดอยู่ที่บ้านเอา
อยู่ที่บ้านใช่เปิดเพลงเต้นเนี่ยอันเนี้ยดีได้เหงื่อด้วย
มันก็พอ นะ ออกมาเต้น
อืม
อย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่หรือจะเปิดมิลลิ
ครับ อืมได้เหมือนกัน
แชทอาราบิก
ออกกำลังกายกินผักผลไม้นั่นน่ะได้ๆอืม
ผลไม้อย่างเงี้ย แล้วถามว่าทำอะไรได้บ้างออกกำลังกายไม่ กินผักก็ประมาณนึง
อืม
ผลไม้พอไม่มีคนส่งก็ไม่กิน
อืม
พอขี้เกียจเดินออกไปซื้อ
อืมครับ
แล้วเหลือกินอะไร แป้ง
อืม
โอ้โห แป้งเนี่ยคือที่สุด
ครับใช่
ถูกป่ะ ขาดแป้งแล้วเหมือนขาดใจ
อืม
ถูกไหมล่ะ
อืม
ยิ่งแป้งขัดขาวนะ
อื้อฮ
โอ้โหื
อ
ขัดขาเลยอะ
อืม
<laughs> คุณผู้ฟังแป้งสีขาวอะคือขนมปังขาวอย่างนี้นะ
ขัดขาวตัดขอบนะอื้อฮือ
ทอดซะหน่อยนะแป้งขัดขาวอย่างพวกขนมแล้วก็ขนมปังใช่ไหม
<chuckles> ครับ
ข้าวสวยก็ต้องกินสีขาว
อืม
อร่อยกว่าสีดำอะ
อืม
หมายถึงมันถูกใจกว่า
ครับ
โอ้โหแต่ละอย่างที่พูดอะน้ำตาลกระจาย
ใช่
ความหวานล้นเหลือโอ้โหแล้วไงความอ้วนไม่ต้องนับ
ใช่
ความสุขต่างหากคุณผู้ฟังแต่ถ้าคุณอยากจะสลิม กินอาหารแมวไหมคะ
<chuckles>
อาหารแมวจริงกินได้ถูกไหม
กินได้กินได้ครับ
การที่เขาออกแบบให้แมวกินได้อะสิ่งมีชีวิตมันก็ต้องกินได้ซึ่งกันและกันเพราะแมวยังกินปลาทูของคนเลย
แต่ ใช่ครับใช่ครับ อืม
ถูกป่ะ
ซึ่งไม่ควรกินนะ
เพราะว่าเดี๋ยวก้างทิ่ม
ไม่มันเค็มไปครับสำหรับแมวโซเดียมสูงไป
ก็ โซเดียมสูงไป
ใช่ครับ
ปลาเค็มปลาทูเฉยๆนะ
ใช่ครับ
มันคือโซเดียมสูง
ปลาทูคือปลาทะเลไงครับอืม
โซเดียมจะสูง
โซเดียมจะสูงไปนิดหนึ่ง
แล้วแม่น้ำแม่กลองทำไมอยู่ทะเลเหรอ
ไม่แต่ก็ปลาทูมันเป็นปลา
ปลาน้ำอะไร
ครึ่งบกครึ่งน้ำ ปลาสองน้ำหมายถึงว่าอยู่
เดี๋ยว น้ำกร่อย
อยู่ทะเลก็ได้อะไรเงี้ย
มันอยู่ที่น่านน้ำไหนใช่ไหมเพราะว่าแม่กลองคือแม่น้ำ
ใช่ครับ แต่ออกทะเลนะอืม
แต่เวลาจะหาต้องไปทางนั้นถูกไหม
ใช่ครับอืม
ปลาทูของแม่กลองคือหน้างอ
นั่งงอคอหักอือฮึ
คอหัก แต่ถ้าเราเห็นทุกวันนี้ที่คอหักไม่ใช่ของแม่กลองบางคนบอกให้สังเกตคือเขาหักหัว
ครับ
หายากหน้างอคอหักแต่ตัวจะใหญ่
อือฮึ
ถูกไหม
ใช่ครับ
เมื่อก่อนนะปลาทูเนี่ยไม่แพงนะ
ใช่เมื่อก่อนไม่แพงแต่
เป็นอาหารราคาย่อมเยาแบบว่าเป็นคุณผู้ฟังเขาขายกันเป็นเข่ง
อื้อฮือ อย่างอาหารประจำบ้านอืม
เขาขายกันเป็นเข่งเข่งหนึ่งจะมี 2-3 ตัว
2-3ตัวใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เวลาสั่ง
อือฮึ
ร้านอาหารไทยนะสั่งต้มอะไรนะเขาเรียกอะไรต้มยำปลาทูปะ
อือ ครับใช่ครับ
มีมาตัวหนึ่งแล้วก็แบ่งสองด้าน
อืม ใช่
ก็เหมือนแบบตั้งใจแบ่งซ้ายขวาให้เนาะ
ใช่ครับ
แบบผ่ามาให้อย่างดีเลย
ใช่ๆๆ
รู้สึกจะสองตัว ชัดไปกี่ร้อยก่อน
อือฮึ
แหมปลาทูเข่งหนึ่งไม่กี่ตังค์นะขายซะแพงเลยสงสัยมาจากแม่กลอง
อืม
ใช่ไหม กินแล้วแทบจะซดกระดูกเข้าไปด้วยคุณผู้ฟังอย่าลืมนะเมื่อวานเราพูดเรื่องกินปลาอย่าเผลอเวลาถ้าเกิดก้างติดคออย่าเอาอะไรกรอกลึกๆลงไปนะเดี๋ยวมันจะลำบากพูดถึงอาหารแมวค่ะคุณผู้ฟัง
ครับ
เมื่อกี้บอกว่าแมวอ่ะกินอาหารคนได้แต่อย่ากินปลาเยอะ
อืม ใช่
แล้วแมวกินอะไรได้ที่เป็นอาหารคนนม
กินได้เพียงแต่ว่าระวังอย่าให้เป็นอาหารที่ปรุงรสจัดเพราะว่าแมวอย่างนึกออกเปล่าอวัยวะเขาเล็กอะ
อย่าบ่อย ใช่ใช่
ตับไตอะไรเขาเล็กหมดเพราะฉะนั้นเขารับสารอาหารได้ไม่เยอะเท่าเราอืม
ไม่ได้ ขนาดเรายังไม่ให้กินโซเดียมเยอะเลยแล้วถ้าแมวมาเจอแบบนั้น
ใช่ๆโดยเฉพาะโซเดียม
ใช่ไหมจะลำบาก
ใช่ครับใช่ครับ
ให้แมวมากินนี่ดีกว่าเลือกอาหารแมวเลือกคานิว่าจ้ะหรือถ้าคนรู้สึกว่าอยากได้โซเดียมต่ำคนไปกินคานิว่าก็ได้จ้ะ
ครับ
ได้ไหม ได้แต่ต้องเป็นคนที่ใจรักมากรักอยากจะบิ้วให้แมวกินอาหาร
ครับ อย่าแย่งแมวเลยครับ <chuckles>
บิ้วอยากให้แมวกับกินนะลูกกินพอเรากินแข่งกับแมวแมวจะกินไปด้วยกับเราไง
ใช่ๆอืม
เพราะแมวก็จะรู้สึกสนุกนะคุณผู้ฟังเราต้องลงทุนแต่จริงๆแล้วคานิว่าเขาอร่อยด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วนะคะเลือกคานิว่าอาหารแมวเกรดพรีเมียมที่ได้รับมาตรฐาน
อืม
AAFCO จากประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อแมวขนสวยเงางามสุขภาพดีใหม่อาหารเปียกคานิว่าเนื้อปลาทูน่าเน้นๆพบกับ3สูตรความอร่อยไม่ว่าจะเป็น สูตรเนื้อไก่ สูตรเนื้อปลาแซลมอนสูตรเนื้อแกะใน soft jelly แบบนุ่มๆเลยนะคะเพิ่มความพิเศษด้วยวิตามินบอลที่มีทั้งวิตามิน B3 B6 และ B9 ช่วยบำรุงประสาทและสมองอีกทั้งยังอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 และ 6 นะคะจากน้ำมันปลาแซลมอนและดอก Evening Primrose ช่วยบำรุงเส้นขนและผิวหนังมีทารีนที่ช่วยบำรุงสายตาและหัวใจที่สำคัญไม่มีส่วนผสมของข้าวโพดและกลูเตนไม่เติมเกลือฟังดูน่ากินกว่าอาหารที่เรากินอีกค่ะคุณ ลาซาด้าค่ะอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว จริงๆเวลาดูคลิปแมวแล้วมันสนุกสนุกน่ารักนะเมื่อวานก็ได้ไปดูอีกอะดูทุกวันนี่ก็ส่องแมวคนนั้นคนนี้ทุกวัน มีของใครบ้างนะมีแมวที่ชื่อเอลวิสใช่ป่ะผมก็ดูพี่กัวเห็นว่าเอลวิสนี่ก็จะดูอ้วนปักนะ
อา ใช่ครับ อืมๆครับ
ก็น่าดูเนาะ อันนั้นเราก็ดูเขานะ
ครับ
และอีกตัวหนึ่งก็จะไปดู บ้านนั้นอะบ้านที่เลี้ยง